สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวกันกับเคสคอมพิวเตอร์ อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ มากับยี่ห้อ Antec นะครับในรุ่น NX400 แล้วดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นโครงสร้างของตัวเคสนะครับ จะมีฝาหน้าฝา กระจกนะครับ แล้วก็เป็นแผ่นเหล็ก แยกชิ้นส่วนเขาแยกมาให้ดูนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสเปคนะครับ Dimension 425คูณ230คูณ465 มิลนะครับ ยาวกว้างสูงนะครับ Material จะเป็น SPCC กับพลาสติก Motherboard ที่รองรับเป็น ATX Micro ATX แล้วก็ ITX นะครับ ด้านข้างจะเป็น Temper Glass นะครับ กระจกนิรภัย Front Access Control ก็พวก Power Reset Power Switch LED Control Microphone หูฟัง USB นะครับ ตัว Expansion Slot มี 7 ช่อง สำหรับพัดลม ด้านหน้า 3 ตัว 120 มิลนะครับ หรือ 2 ตัว 140 มิล ด้านบน 2 ตัว 120 มิล หรือ 2 ตัว 140 มิล ด้านหลัง 1 ตัว 120 1 ตัว 140 จะมีพัดลม 1 ตัว 120 มิลนะครับ เป็น ARGB fan ดูด้านหลังนะครับ ใส่มาให้ Radiator Support นะครับ ด้านหน้า 360 มิล ก็คือตัวหม้อน้ำนั่นเอง ด้านบน 240 มิลนะครับ 2 ตอน 3 ตอน ด้านหลัง 140 มิล ก็คือ 1 ตอน ต่อไปตัว Max GPU Length นะครับ ก็คือตัวการ์ดจอยาวได้ 330 มิล หรือ 33 เซนนั่นเอง Max CPU สูงสุดได้ 170 มิลนะครับ ใครใส่ซิงค์ลมนะครับ ก็วัด ความสูงของซิงค์ด้วย PSU Support ตัว Power นะครับ 170 มิล น้ำหนักนะครับ 5.3 กิโล Gross Weight นี่ก็คือ น่าจะเป็นกระจกด้วยนะ 6.3 กิโลนะครับ รวมกระจกเข้าไป โอเค แล้วก็ดูสเปคข้างกล่องกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวเคสตัวจริงกันนะครับ นะครับ เราก็มาอยู่กันกับตัว Antec NX400 แล้วนะครับ หน้าตา ด้านหน้าก็จะตามนี้นะครับ จะมีรูระบาย รูดูดลมเข้านะครับ ฝั่งนี้ 3 ช่องนะครับ ด้านหน้าเคส เป็นพลาสติกนะครับ และจะมีโลโก้ สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ไม่รู้เป็นรูปอะไรนะครับ เป็นเหมือนพีระมิด แล้วก็บริเวณใกล้ๆกับช่องลมนะครับ จะมี อะคริลิกโปร่งแสงนะครับ เป็นไฟติดตรงนี้นะครับ บริเวณเป็นสีขาว ส่วน panel ด้านบนนะครับ จะอยู่ด้านบนหมดเลย เดี๋ยวผมให้ดูทีหลังแล้วกัน เราดูด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างจะเป็นกระจกนะครับ Tempered Glass นะครับ เขาเขียนไว้ว่า please handle with care ก็คือโปรดระวังนะครับ เวลาถอดใส่นะครับ ระวังด้วย เป็นสีดำนะครับ รมดำมานะครับ ทึบเลย ถือว่าทึบเลยนะครับ แล้วก็มีน็อตมือหมุน 4 ตัวนะครับ นะครับ ก็เมื่อกี้เวลาถอดกระจกนะครับ มันจะมีบูทรองให้เราอยู่ มันจะไม่หล่น แต่ เราก็ต้องเอามือนะครับ คอยดันๆไว้ แล้วเราก็กด บริเวณตรงนี้ออกนะครับ ถึงจะออก เดี๋ยวก่อนเราไปดูด้านใน เราไปดูด้านหลังกันก่อน ด้านหลังนะครับ จะมี expansion slot 1 2 3 4 5 6 7 พัดลมนะครับ แถมให้ 1 ตัวด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้เป็น พื้นที่สำหรับใส่ power supply นะครับ ด้านล่างจะมีฟิลเตอร์กรองฝุ่นให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝา ด้านหลังเมนบอร์ดนะครับ สังเกตดูจะไม่ได้ตีโป่งมาให้นะครับ น็อตมือหมุน แล้วก็หัวแฉกด้วยในตัวเดียวกัน เราไปดู panel ด้านบนกันต่อนะครับ ด้านบนจะเป็นสวิตช์ power ไฟแสดงสถานะฮาร์ดดิสก์ และก็แสดงสถานะเปิดเครื่อง ปุ่ม reset ปุ่มไฟ LED นะครับ แล้วก็เป็นรูแจ็ค ไมโครโฟน หูฟัง USB 2.0 1 พอร์ต สีดำ 3.0 2 พอร์ต สีฟ้านะครับ แล้วก็ด้านบนจะมีฟิลเตอร์กรองฝุ่นให้นะครับ เป็นแถบแม่เหล็ก ถอดล้างน้ำได้นะครับ ด้านบนสามารถยึดพัดลมได้นะครับ 2 ขนาด 120 มิล 2 ตัว หรือ 140 มิล ก็ได้นะครับ 12 หรือ 14 เซนนั่นเอง ด้านในเคสนะครับผม จะมีช่องสำหรับโชว์ ยี่ห้อ power supply ตรงนี้นะครับว่าเราใส่ยี่ห้ออะไร แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถาดใส่ SSD นะครับ เป็นน็อตยึดมือหมุน 1 ตัว ใส่ได้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับ จะมีฉลุบอกว่า ATX Micro ATX แล้วก็ Mini ITX นะครับ ตรงนี้ จะมีเขี้ยวเอาไว้ยึดกับถาด SSD ด้วยนะครับ สามารถใส่ได้ ด้านบน cover ตรงนี้นะครับ จะมีรูสำหรับลอดสายไฟ 3 รูนะครับ ด้านล่าง นี่ผมเอานิ้วแย่ให้ดู แล้วก็ด้านบนนะครับ ตรงนี้ รูลอดสายไฟนะครับ เยอะพอสมควรเลยนะครับ มีเกือบทุกจุดเลย เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังเขาจะเอาสายไฟนะครับของ panel ต่างๆนะครับเหน็บมาด้านหลัง จะมีหัว USB หัว Audio แล้วก็ 3.0 นะครับ แล้วก็เป็น Molex อันนี้น่าจะเป็นของพัดลมนะครับ Molex ส่วนตรงนี้เป็นของไฟนะครับ ไฟ ของตัวเครื่องนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ ตรงนี้เราต้องไปเสียบเข้ากับ power SATA ของ power supply แล้วก็ในตัวด้านล่างนะครับ จะมี กล่องมาให้นะครับ สกรีน Antec ตรงนี้ เป็นกล่อง น็อตนะครับ แล้วก็เพจหลัง เพจตรงที่เราใส่ การ์ดจอไปแล้ว หรือว่าเรา ถอดผิดอัน ตัดผิดอันแล้วก็ใส่อันนี้ได้นะครับ แล้วก็มี cable tie มาให้ด้วย ประมาณ 4-5 เส้น ด้านล่างนะครับจะใส่ฮาร์ดดิสก์ 3.5 ได้นะครับ 1 ลูกนะครับ 1 ลูกเท่านั้นตรงนี้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็มีรูให้ยึดนะครับ แต่ ก็น่าจะใส่ลำบากอยู่นะ ครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ ใส่ SSD ได้อีก 1 ลูกนะครับ เป็นน็อตมือหมุนยึดเหมือนกัน ก็ โครงสร้างของเคสก็ประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เว้าด้วยนะครับ สามารถ ใส่ backplate ของชุดน้ำหรือว่าซิงค์ใหญ่ๆได้สะดวกนะครับ ไม่ต้อง ถอด บอร์ดไปใส่ข้างนอกเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูไฟกับ พัดลมกันนะครับ นะครับ ผมก็ได้ ต่อ power supply นะครับ เปิดไฟให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้ว ไฟก็จะมีตรง อะคริลิกสีขาวตรงนี้นะครับ ไล่ไปเรื่อย แล้วก็ตัวพัดลมนะครับ ตามที่เห็น เดี๋ยวเรา วัดความเย็นกันก่อนเลยนะครับ ลมก็มีออกนะครับ ลมเย็น ใช้ได้นะครับ ไม่ได้รอบเบามาก แต่พัดลมน่าจะปรับรอบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีหัว ต่อเข้า เมนบอร์ดนะครับ เป็นหัว Molex อย่างเดียว ส่วนไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนโหมดให้ดู ตัวไฟนะครับจะเปลี่ยน ทั้งตัวไฟด้านหน้าแล้วก็ตัวพัดลมนะครับ ผมจะกดไปเรื่อยเพื่อนๆลองดูแล้วกัน เดี๋ยวปิดไฟให้ ก็กด ที่ปุ่มปรับไฟนะครับ กดค้างไว้เป็นการปิดไฟ แล้วก็กดอีกทีนึงเป็นการเปิดปกตินะครับ ก็ น่าจะครบแล้วนะครับ วนมาที่เดิม เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟในห้องหมดเลยนะครับ รอดูว่ามันจะสว่างแค่ไหน นะครับ ไฟก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มีอยู่หลายโหมดพอสมควร ตัวไฟนะครับกับพัดลมจะเปลี่ยนด้วยกัน ทำงานพร้อมกัน เดี๋ยวผมจะลองเอากระจกมาบังไฟในพัดลมดูนะครับ ว่ามันจะลดแสงให้เราได้น้อยหรือมากแค่ไหน สำหรับคนที่ไม่ชอบนะครับ ไฟจ้าเกินไป กระจกช่วยคุณได้นะครับ นิดหน่อยนะครับ นี่ขนาดเขาลมดำมาให้แล้วนะเนี่ย แต่ถ้าคนไม่ชอบจริงๆก็กดค้างปิดเอานะครับ นะครับ ก็สำหรับการรีวิวแกะกล่องเคสจากทาง Antec ในรุ่น NX400 วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วมาติดตามกันว่าคลิปหน้าจะเป็นรีวิวอะไร สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ